โภชนาการของเด็ก 1 ขวบต่างกับของผู้ใหญ่ไหมคะ
จริงๆ โภชนาการของลูกวัย1ขวบกับของผู้ใหญ่เนี่ยนะ จะว่าต่างก็ต่าง ไม่ต่างก็ไม่ต่าง ใครเกิดทันสรนมั่ง เราต้องกินอาหารให้ครบ 5 หมู่ แต่ว่าปริมาณสัดส่วนเนี่ยต่างกับของผู้ใหญ่จำได้ไหมอาหาร 5 หมู่มีอะไรบ้าง อย่างแรกก็คือโปรตีนนั่นเอง พวกโปรตีนเนี่ยก็มีทั้งไข่ไก่เนื้อสัตว์ต่างๆ เด็กวัย 1 ขวบถึงประมาณ 6 ขวบเนี่ยคือจะต้องรับโปรตีนให้ได้ 1 กรัมต่อ 1 น้ำหนักตัวแล้ว เช่นถ้าลูกหนัก 15 กิโลกรัมใช่ไหมเด็กก็ควรจะได้โปรตีน 15 กรัมต่อวัน อย่างผู้ใหญ่เนี่ยต้องแล้วแต่การใช้พลังงานของเราด้วย ไปต่อกันที่คาร์โบไฮเดรตก็พวกแป้งนั่นแหละให้ลูกลองกินพวกข้าวไม่ขัดสี ก็จะได้กินอาหารสุขภาพได้ตั้งแต่เด็ก ๆ ต่อไปไขมันนั่นเองมีความจำเป็นต่อร่างกายของเด็กๆ อย่างผู้ใหญ่บางทีอะไม่กินไขมันมันเป็นเพราะเราอะโตแล้วเราควบคุมอาหารตามที่เราต้องการได้ อย่างไขมันจำเป็นกับเด็กเหมือนกัน แล้วก็มาถึงวิตามินและเกลือแร่นั่นเองก็มีอยู่ในอาหารทั่วไปนี่แหละ แต่จะมีเยอะผลไม้แล้วก็พวกผักนี่เอง บ้านไหนกินผักยากนะ ก็ไปทางผลไม้แทนก็ได้ เป็นของว่างแทนขนมหวานได้เลยยิ่งดี เอาง่ายๆเลยก็คือเด็กๆอ่ะควรจะกินอาหารให้ครบ 5 หมู่ทั้ง 3 มื้อ แล้วก็ที่สำคัญอะกินให้หลากหลาย เพื่อที่จะได้รับพวกวิตามินและเกลือแร่แล้วก็สารอาหารต่างๆ ที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของลูกของเรานั่นเองแหละ